มันขึ้นไปแล้วมัน
ปู่เพิ่นก็คิดฮอดแพง จ้าไปเบิ่งหน่อไม้เออจะน่าไปเบิ่งหน่อไม้ลุงวาน
สะอ่อนเนาะ
อืม
อันนี้คือหมากมังกร
จ้า เพิ่นบ่ให้ขึ้นเพิ่นบ่ให้ขึ้นเฮาก็จะขึ้นเลย
<laughs> เพิ่นยังบ่เอิ้นก็ขึ้นเลยเนาะ บ่เอิ้นก็ขึ้น
บ่เอิ้นก็ขึ้น
<laughs> สบายดีเด้อมื้อนี้น้องโดล้าจะพาน้องจุ้มจุ้ยเมื่อบ้านย่าเพิ่นเนาะพาเพิ่นมายามย่าเพิ่นย่าเพิ่นกินฮอดบ่ฮู้ว่าเราสิอยู่เรือนหรือบ่เนาะก็ ไปเลย <laughs> รอชมไปนำกันเนาะว่าเพิ่นสิอยู่บ่เนาะน้องจุ้มจุ้ย
จุ่มจุ้ยสิเมื่อยามภาย
ยามแม่เฒ่าโม่
เมื่อยามไม่เท่าหรือไม่ย่า
ย่า
แม่ย่า
อืม
แม่ย่า
ไป
<laughs> ยาม
เรียม
ยามแม่ย่า <laughs> จุ้มจุ้ยเมื่อจุ้มจุ้ยสิเมื่ออยู่พุ่นเลยบ่หรือว่าเมื่อลิ้น
เมื่อลุ่นซื่อ
โอ้คิดฮอดแฮงบ่ โอ้เนาะ เพิ่นก็สิได้เมื่อยามไม่เฒ่าแม่ย่าเพิ่นแล้วบาดนี้ ไป
เมื่อลิ้นจักน้อยแล้วก็กลับมาแล้วว่า
ๆเฮ้ย
โอ้ย
ไป
เพิ่นมาเยี่ยมมายามแม่เฒ่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าลาวสิอยู่หรือบ่ ย้านเพิ่นไป ไร่ไปนาเนาะ ฮอดไสแล้วนี่จุ้มจุ้ย ฮะ ฮอดไสแล้วนี่ ฮะ ฮอดไส โอ้บ่ฮู้ซ้ำบาดนี้
เอาไว้ไปขายแล้วจะ
เอ้ยแม่สิเอาจุ้มจุ้ยไปขายเลยเด้อ
เออมุ่งจังละ
ครัวอิหยังนี่จุ้มจุ้ย
บัวไป
ครัวไป เออก็ถูกอยู่เนาะครัวไป
ครัวไป
ครัวไป ครัวยังคุณแม่
ครัวค่ะทาง
ครัวกระทั่ง
ครัวน้ำกระทั่ง
นี่ มันจะเป็นไม้เนาะ แต่ภาษามันจะเป็น เหล็ก ครัวไปโยจุ้มจุ้ยตอบน้องโดล้า
ถูกต้องครัวไป
ต้องเล
ไปทั้งครัวไปทั้งครัวมา
ย ตอบถูกต้องเลย
งามงามงาม
นี่เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาแบบ
พวกนู้นนี่
จำเฮือนจำเฮือนเลยนะ
อันนี้จนดำแล้วนี่ความงาม โอ้
บ่อนนี้จะเป็นโรงเรียนเขาเจ้าเนาะ โรงเรียนบ้านยอย
มันมีบน ให้กินข้าวนะมา
งามแต่แท้ลูกเอ้ย
บ่อนมีโต๊ะมีตั้งให้หมดนั้นนะ
อืม
ให้มาเลือกขนม ขนมกดขายเนาะ มาอยู่นี่เนาะมา
อ้าวไม่เท่าพัดไปลงขี้ตมแล้ว
ป้าพวกนั้นนี่
งามอ่ะ คือว่าดินเป้าว่างในใจแล้วมีแต่พวกข้าวทั้งหมดเนาะ
เอ๊ะเงินในพิมพ์
เพื่อนไหน
เงินในพิมพ์
แม่น
นะ
โอ้เข้ามาในเฮคักเลยผม สุดแสงหูสายตา
งามงามสะออน สอนข้าวสะออนคณะเขาเจ้า
มีฮอดแล้วบัดนี้สิฮอดเฮือนจุ้มจุ้ยแล้ว
หลังใดจุ้ย
จื้อจะบ่ลังใด
ดังนั้น
หลังนั้นเนาะบ่แม่นเนาะหลังนี้เนาะ
โอ้จื้อเนาะ
อ๋อ งาม จื้อบ่
ເອົາເດີ ມາສົ່ງເດີ ມາສົ່ງເດີ ມາສົ່ງເດັກແນວ ວ້າຍ ມາສົ່ງເດັກແນວ.
ມາຫຼິ້ນ ເອົາເພິ່ນມາເບິ່ງນ້ອງເພິ່ນ. ຂຶ້ນໄປ ບ້ານນີ້ຮອດລະ.
ເບິ່ງທົ່ງນາ
ຢູ່ນີ້ ຢູ່ເທິງ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດບ້ານຍ່າຈຸ້ມຈຸ້ຍແລ້ວ ເພິ່ນຈະຢູ່ໂຊນນີ້ເນາະ ເບິ່ງທາງນັ້ນທົ່ງນາ
ທາງນັ້ນຈະເປັນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາໄປເລີຍ.
ຢາກ
ເຮົາມາເບິ່ງທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເຮົາ
ຄືວ່າຢາກມືດ
ມາເບິ່ງຫຼານຈຸ້ມຈຸ້ຍ ເຮົາມາເบิ่ງທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ.
ຄືວ່າຂຽວສຸດແສງຫູແສງຕາເລີຍ ໄປແນມໄປທາງໃດກໍມີແຕ່ເຂົ້າ
ຈຳຜາເລີຍ
ມີແຕ່ເຂົ້າໄຮ່ເຂົ້ານາເລີຍ. ປູ້
ສະອອນຄືຊິໄດ້ຫຼາຍເນາະ
ສະອອນເຂົາ ຄືຈະບໍ່ອຶດເຂົ້າອຶດປາເລີຍທາງນີ້.
ໄປ ຂຶ້ນໄປນີ້
ມີແຕ່ທາງເຮົາອຶດເຂົ້າ.
ອ້າວ ຂຶ້ນໄປທຳໄມຈຸ້ມຈຸ້ຍ? ມັນຂຶ້ນໄປລະບັດ
ປູ່ເພິ່ນກໍຄິດຮອດແພງ. ຈ້າ ໄປເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ ຈະໄປເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ລຸງຫວານ.
ສະອອນເນາະ. ອັນນີ້ຄືໝາກມັງກອນ.
ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນ ເຮົາກໍຈະຂຶ້ນເລີຍ.
ເພິ່ນຍັງບໍ່ເອີ້ນກໍຂຶ້ນເລີຍເນາະ ບໍ່ເອີ້ນກໍຂຶ້ນ
ບໍ່ເອີ້ນກໍຂຶ້ນ.
ໂອ້ ໃຫຍ່ເປັນບ່າວແລ້ວ ບ່າວຄູນ ກະດຽວມັນໃຜຊິດອກ. ຫອມເລີຍ
ຫອມ
ຫອມ ຫອມນະແມ່
ເມືອ ຄ່ອຍເມືອກັນເດີ.
ຄ່ອຍເມືອກັນເດີ.
ເຂົ້າລົມ.
ເອີນະ
ເດີ ມື້ໜ້າ
ບາຍບາຍຊະ
ມື້ໜ້າຄ່ອຍມາເດີ.
ບາຍບາຍໄດ້ໄໝ?
ເອົາບາຍບາຍ
ບາຍບາຍ.
ທຸໄດ້ໄໝ ທຸໄດ້ໄໝ ໄດ້ເງິນລະ
ຄ່ອຍເມືອກັນເດີ ບັດນີ້ເດີ ລະວະ.
ໄປເມືອ.
ໂອ້ ໄດ້ເງິນອີກ ເອົາມາສົ່ງເນາະ. ໃບຫຍັງນະ?
50
500 ລ້ານ
500 ລ້ານເຫຼືອວະ?
500 ລ້ານ.
ໄປເມືອ ເມືອກ່ອນ.
ຮະ?
ກໍນັ້ນລະ ຈັ່ງອັນນັ້ນມາ.
ໂອ້ ບໍ່ອຶດແຕ່ແນວເອົາເນາະ. ໜໍ່ໄມ້ກໍຢາກເອົາ ກາຕູນກໍຢາກໄດ້ ເງິນກໍເອົາ.
ໄປ
ມາຊ່ວງມາ
ບອກເອີຍລະບໍ່ ບອກເອີຍລະບໍ່ ບອກລະບໍ່
ເມືອກັນເດີລະວະ.
ບອກເອີຍ
ເອີຍມາລະວະ.
ເອີຍ ລະບໍ່ຕູ້ລະຈ້ະ ແມ່ນໃຜ?
ອາມາ ເມືອກັນເດີ ອາມາເດີ ແຕ່ວ່າ
ອັນນີ້ແມ່ນໃຜ?
ບໍ່ແມ່ນ.
ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນ ອັນນີ້ແມ່ນໃຜ? ເອີ ແມ່ນໃຜລະ? ແມ່ນໃຜ?
ບໍ່ຈື່
ບໍ່ຈື່ ເທົ່າໃດວ່າບໍ່ຈື່?
ບໍ່ຮູ້.
ໂອ້ຍ ເວົ້າໄປແລ້ວ.
ຮູ້ແຕ່ອາໄມອາມີ ຫ້ວຍ ບອກແລ້ວວ່າຈື່.
ເອີ ບໍ່ຈື່ ບໍ່ຈື່ອີ່ຫຼີເນາະ.
ໂອ້ ອາມີ
ອາມີ ອາໄມເທົ່ານັ້ນ.
ເອີ
ມັນຈື່ແຕ່ແຝດມັນອາໄມ.
คือเดียว ไปเมื่อ
ไปเมื่อก่อนดีซะเด้อมื้อนั้นเราจังมันมาเนาะมื้อ
แม่ นี่หมูหางนะดิล้างเลย
ลูกเฮ็ดหยังจังร้าง
หมูหางนี่
ไปนั่งลง
เอานะน้ำไม่นะ
หน่อไม้อยู่นี่บ่
ไป ขอบใจเด้อเหรอวะ
ใจเด้อว่ะ
ป้าว่าอยู่นะ
โอ้
ทางพุ่นได้บัดนี้จับไว้เลย
<laughs>
เอาเมื่อแล้วมื้อนี้
ป้าแล่นเลย
วันที่ค่อยเข้าโรงเรียน
ไป เมื่อบัดนี้
เดี๋ยวว่านั่นน่ะว่า
เข้าโรงเรียนล่ะเด้
เข้าโรงเรียนแล้ว
เจ้า
ไปเมื่อ โอ้โห มา
เอาไว้อยู่บ่รถบ่ นวลลูกบ่การ์ตูนบ่
การ์ตูนเรา
อ่ะ
อุ้มเอาละวะการ์ตูนนะมันเจ็บได้หะมันหายใจบ่ออกนะหะ
นวลนี่เด้ ลูกสิถือเอาบ่
การ์ตูน
อย่าเฮ็ดเนี้ยได้อย่าลงป้าได้เด้อ
การ์ตูนมันหาย มันหายใจบ่ออกได้การ์ตูนหะปะนะฮะขังมันหะ
ไปเมื่อ
ไป บ๊ายบายซะ
ก็
บ๊ายบายบ๊ายบายเท่าปู
บ๊ายบายโอ้บ๊ายบายเท่าอยู่เทิงพูโอ้
เท่า
ดีไข่ใช่แล้วเท่าก็เว้านั่นหรอวะ
ดีไข่เธอเด้อเท่า
เมื่อเราไปไล่ตีเขาทั่วโรงเรียนนั่น เออ
ไป
มันแกงหัวอีกนะไปแล้วมันดื้อลีเลยเลยลูกนะ
เห็นไหม อ้างเงินเนาะ นี่ไปเมื่อวันนี้พาจุนจุ้ยมายามแม่เฒ่าเพิ่น เราก็จะเมื่อ
ไปกัน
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 บ่ได้ซี่บ่ไปกัน
ไป
ไปกัน โอ้ของใครของน้ำ ว้าสวยงาม น่าจะเมื่อแล้วบัด เพิ่นก็เอาหน่อไม้ให้คุณแม่เมื่อเก่งให้น้องจุ้ยได้กิน
เบิ่งนู้นนี่โกนไม้นี่
ให้ในครอบครัวได้กินอันนี้ก็คือกอหน่อไม้ว้าว
หลาย
ลูกใหญ่เลยเนาะ มีมะขามอีกโอ้
ดกเนาะ
อืม อันนี้จะเป็นวัดอยู่วัดบ้านเพิ่นเนาะวัดเมือง มีแต่ตรงไหนทุ่งนาเนาะเนาะ
อันนี้เขาเจ้าจะเอิ้นวัดหยังเนาะ
อ๋อกินข้าว วัดบ้านเมือง
ถ้าว่าเอิ้นวัดก็คันว่าชื่อบ้านหยังก็สิเป็นวัดบ้านนั้น
แม่
เพราะว่าเป็นวัดคือว่าคืออยู่พนแคนม่อนเฮาไปใส่บาตรก็ว่าเป็นวัดบ้านพนแคนอันนี้ก็วัดบ้านเมืองบ้านกับบ้านเมือง
ไป โอ้
คือทาง ทางก็บ่ค่อยดีปานใดเทื่อ มันยังเป็นดินแดงอยู่เนาะ
แต่ก็ใครทางอยู่เฮือนเฮา
<laughs>
มันเป็นแบบว่าดินมันแน่นเนาะ
เออ
หมูเป็นยาแดงนะแม่
ไม่ไปยากเลย
ยาแดง
ไม่ใช่
กินนี่หมูเป็น
เออ
ยาแดงกับยา
บ่
เงินได้กินเด้
เออ วันมื้อมัน
เป็นอะไร มีแห้งแล้วบ่ มีแห้ง <laughs> กินฮอดแม่มีแห้งบ่
ฮอดข้าวแห้งบ่
มื้อใดมาอีก มื้อใดสิมาอีก
วันอาทิตย์วันเสาร์จะมานอนยามเพิ่นเนาะ
โดย
วันจันทร์เราไปโรงเรียนเนาะ
คิ้วก็สิยุ่งๆ จักหน่อยนึง <laughs> ขึ้นรถก็บ่ฮู้เป็นหยังว่าคิ้วยุ่งได้ โอ้
นี่เพลง
สวนถั่ว ก่อนเมือก็แวะชมธรรมชาติ แวะชมธรรมชาติก่อนจักหน่อยแหน่
FC เบิ่งอันข้าวไร่ข้าวนาเพิ่นเนาะว่างามส่ำใดนะ นี่ฮวงข้าวเพิ่นกำลังจะเริ่มสุก อันนี้จะเປັນເຂົ້າ ຢ້ານເປັນເຂົ້າດໍເນາະ.
ນ້ອງໂດລາຈະປະນ້ອງຈຸ້ຍຢູ່ນີ້ ໄປແມ່ ບາຍບາຍ.
ລາເບິ່ງຮວງເຂົ້າ ໂອ້ ສະອອນເດ້ເນາະ.
ສະອອນ ເບິ່ງລົມ ໂອ້
ລົມພັດວູວິວ.
ໄປເມືອ.
ສະອອນເດ້ເນາະ ອັນນີ້ຈະເປັນ ຢ້ານເປັນນາຫວ່ານເນາະ ອັນນີ້ຈະຢ້ານເປັນນາຫວ່ານ ຫຼືນາຢອດ ເບື້ອງນີ້. ໂອ້ຍ ສະອອນແຮງເດ້ FC ເອີຍ ແມ່ນ້ອງໂດລາສະອອນເດ້ ສະອອນເຂົ້າໄຮ່ເຂົ້ານາເພິ່ນເດ້. ໄປ ເມືອບາດນີ້.
ໂອເຄ ຈົບຄລິບຢູ່ນີ້ແລ້ວບໍ່? ນີ້ເນາະ ຄລິບນີ້ກໍມີພຽງເທົ່ານີ້ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນ້ອງໂດລາແດ່ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງໂດລາ ແລ້ວກະຄອບຄົວນ້ອງໂດລານັ້ນເອງ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ບາຍບາຍ. ທຳມະຊາດແຮງ ເບິ່ງມີຜັກບົ້ງອີກ ເອົາມາກິນຕຳບໍ່ນີ້ <laughs> ເບິ່ງຍອດນະ ງາມແທ້ເນາະ ຍອດຜັກບົ້ງເນາະ. ໄປ ບາຍບາຍ.